การบินไทยเขาเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ปรากฏว่าขาดทุนพุ่งขึ้นอีก 21,000 กว่าล้านบาท เทียบไตรมาสเดียวกันเท่ากับขาดทุนพุ่งถึง 360% น่ากลัวครับนะเรื่องนี้ครับ รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนคุณชาญศิลป์ตรีนุชกรเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะผู้ทำแผนด้วยนะครับแล้วก็เป็นรักษาราชการดีๆด้วยนะครับบอกว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ซึ่งก็ได้ส่งไปให้กับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือไตรมาสที่3เนี่ยในมุมมองของรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยเขาบอกว่ามันมีสัญญาณการฟื้นตัวของการเดินทางในประเทศอันนั้นก็เป็นที่มาเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นการเดินทางภายในประเทศนะครับและที่สำคัญก็คือว่ามาตรการในการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศตลอดจนการไม่เปิดน่านฟ้าของประเทศในจุดหมายปลายทางยังคงเป็นประเด็นสำคัญ สิ่งที่มองกันต่อมานี่ก็ปรากฏว่าเลยทำให้ทางด้านบริษัทยังคงทำการตัดสินใจเนี่ยนะครับลดค่าใช้จ่ายของบริษัทการบินไทยและบริษัทที่อยู่ในเครืออย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าไตรมาส 3 ที่ว่าแย่ๆนี่เป็นยังไงนะฮะปรากฏว่าไตรมาส 3 ครับบริษัทการบินไทยและบริษัทย่อยก็คือบริษัทในเครือเนี่ยนะฮะ มีปริมาณการผลิตด้านผู้โดยสารใช้คำเข้าใจยากมากเลยนะแต่ก็เป็นว่าอย่างนี้ทั้งบริษัทแม่และบริษัทในเครือนี่นะฮะมีในส่วนของนี้ตกไปถึงลบ 95% จำนวนของการขนส่งผู้โดยสารติดลบ 97.8% จำนวนการบรรทุกผู้โดยสารอันนี้เขาจะใช้วัดเป็นตัวหลักในการรายงานข่าวคือ Cabin Factor ก็คือจำนวนผู้โดยสารที่อยู่บนห้องโดยสารเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเฉลี่ยในไตรมาสที่ 3 34.9% คือติดลบและถ้าเทียบกับปีที่แล้วช่วงในการในปีที่แล้วช่วงนั้นไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะโควิดมันยังไม่เริ่มระบาดถูกไหมครับเพราะมันระบาดในช่วงของไตรมาสที่4เนี่ยไตรมาส 3 ปีที่แล้วการบินไทยเนี่ยมีจำนวนของผู้โดยสารอยู่ในห้องโดยสารเฉลี่ยของทุกเที่ยวบินเนี่ยประมาณ 80% แต่ไตรมาส 3 ปีนี้ลบ 34% ครับเฉลี่ยเหลือ 34% นะฮะและที่สำคัญก็คือมีจำนวนผู้โดยสารที่ทำการขนส่งรวมทั้งหมดเลยนะฮะ 490,000 คน 490,000 คน เทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเท่ากับว่าจำนวนผู้โดยสารที่ทำการขนส่งนั้นติดลบ 91.9% อันนี้คือฝั่งผู้โดยสาร ทีนี้มาดูการขนส่งสินค้าเรียกว่าคาโก้ผลปรากฏว่าการบินไทยนะฮะด้านการขนส่งสินค้าเนี่ยมีปริมาณนะฮะด้านพัสดุภัณฑ์หรือการขนส่งพวกพัสดุภัณฑ์เนี่ยนะฮะ ต่ำกว่าปีที่แล้วลบ 96% ปริมาณของขนส่งพัสดุภัณฑ์ก็ปรากฏว่าเทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วลบ 93% แล้วก็อัตราส่วนการขนส่งพัสดุภัณฑ์ที่เรียกกันว่า Freight Load Factor ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ชี้วัดเนี่ยเฉลี่ยเท่ากับ 91.2% สูงกว่าปีที่แล้วที่เฉลี่ย 52.2% เป็นข่าวดีไหมเป็นข่าวดีแล้วทำไมถึงสูงกว่าปีที่แล้วเพราะอะไรครับเอาเครื่องบินมาทำการขนส่งแทนโดยเป็นการขนส่งสินค้ามากกว่าขนส่งคนเพราะคนเดินทางไม่ได้นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าณขณะนี้เครื่องบินบางรุ่นหรือบางเครื่องจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนถอดเก้าอี้ออกเพื่อกลายเป็นเพิ่มสเปซหรือพื้นที่ในการจัดส่งสินค้าโดยการบินไทย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ Freight Load Factor จึงมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึงเป็น 91.2% เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาสที่ 3 เมื่อปีที่แล้วที่ขนส่งพัสดุภัณฑ์หรือว่าจำนวนของ freight load factor แค่ 52% แต่เมื่อไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนของผู้โดยสารบนห้องเครื่องหรือว่าบนโทษนะบนห้อง บนเครื่องบินเนี่ยมีสูงเพราะตอนนั้นโควิดยังไม่ระบาดแล้วก็ขนคนมากกว่าขนสินค้านะครับแล้วมาดูกันต่อครับ บริษัทการบินไทยกับบริษัทย่อยนี่มีรายได้รวมอันนี้มาดูรายได้รวมทั้งหมด 3,727 ล้านบาทในขณะที่ไตรมาส 3 ปีที่แล้วมีรายได้รวมทั้งหมด 41,289 ล้านเท่ากับว่าติดลบในปีนี้รายได้หาย 91.7% เป็นเพราะว่ารายได้ทั้งขนส่งผู้โดยสารและสินค้าเนี่ยนะครับลดลง 37,000 กว่าล้านเท่ากับลบ 95% รายได้การบริการอื่นๆเช่นครัวการบินไทยให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลดลง 1,718 ล้านบาทลบ 56% เท่ากับว่ารวม2ค่าใช้จ่ายของการบินไทยมีทั้งหมด 19,375 ล้านบาทซึ่งเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วตอนนั้นยังทำได้ตั้ง 28,000 กว่าล้านเท่ากับรายได้รวมการบินไทยติดลบ 59.5% เอากลมๆฮะลบ 60% นั่นเองครับโอ้โห เยอะจริงๆครับขนาดนี้ฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเบ็ดเสร็จมาดูตัวบรรทัดสุดท้ายก็ตรงนี้ฮะตรงที่ผลการดำเนินการในไตรมาสที่3บรรทัดสุดท้ายก็คือกลายเป็นขาดทุนสุทธิ 21,531 ล้านบาท เท่ากับขาดทุนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 16,851 ล้านบาทคือขาดทุนเพิ่มขึ้นถึง 360% โอ้โหท่านผู้ชมครับนะและที่ไอ้ขาดทุนสูงถึง 360% ที่เพิ่มขึ้นนี่นะฮะเป็นการขาดทุนสุทธิในส่วนของบริษัทใหญ่ก็คือบริษัทแม่การบินไทยเนี่ย 21,536 ล้านบาทเท่ากับใครตอนนี้ซื้อหุ้นการบินไทยเนี่ยขาดหุ้นต่อหุ้นนะฮะ9บาท87สตางค์แล้วในขณะที่ปีก่อนขาดทุนหุ้นต่อหุ้นนะฮะ2บาท14ตอนนี้กลายเป็นขาดทุนต่อหุ้นเกือบ10บาทแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็นี่ก็คือเป็นสถานการณ์ล่าสุดของสายการบินแห่งชาติบ้านเราครับการบินไทยนะฮะโอ้แล้วก็เมื่อวานเนี่ยการบินไทยเขาเลยพยายามที่จะหาไอ้เรื่องของรายได้เข้ามาช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เมื่อวานนี้นะครับเพจ Facebook Warehouse ของการบินไทยเนี่ยก็เลยเอาโทษฮะไม้จิ้มฟัน ถ้วยชามที่ใช้เสิร์ฟผู้โดยสารชั้น Business หรือ First Class แล้วก็มีพวกผ้าห่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะที่เก็บเอาไว้อยู่ในสต็อกรวมถึงแก้วพลาสติกใสที่เวลาขึ้นเครื่องบินเขาจะมักจะเสิร์ฟไว้ไม่ว่าจะเป็นชั้นธุรกิจชั้นประหยัดเนี่ยนะฮะเอาทั้งหมดเนี่ยมาเปิดขายให้กับคนสนใจผ่าน Facebook ของเขาปรากฏว่าขายหมดเกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชมครับแต่มันก็จำเป็นต้องทำฮะตอนนี้อะไรขายได้ต้องขายนะก่อนหน้านี้การบินไทยเนี่ยก็ไปเปิดครัวการบินไทยโดยการเอาชิ้นส่วนของยานยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าอากาศยานนี่นะครับมาตัดแล้วก็ประดับกลายเป็นที่นั่งถอดเก้าอี้เครื่องบินเนี่ยนะครับมานั่งเป็นที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารไอ้ตัวโต๊ะตรงกลางที่เอาไว้วางกระจกใสๆเนี่ยนะฮะก็ไปเอาชิ้นส่วนของอากาศยานเครื่องบินมาเป็นตัวตั้งมาเป็นฐานตั้งแต่ว่าราคาแพงมากนะฮะ และก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็มีการเอาเสื้อชูชีพที่อยู่ใต้เบาะของที่นั่งของการบินไทยเนี่ยนะครับเอาออกมาคัดแล้วก็กลายไปเป็นกระเป๋าแล้วก็ออกมาขายเหมือนกันนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของบริษัทการบินไทยที่ต้องทำรูปแบบนี้กันทั้งสิ้นเลยเนี่ยนะฮะก็เอาใจช่วยครับสำหรับเรื่องของการที่นะให้องค์กรนี้กลับมาแล้วก็ล่าสุดของการที่ลดจำนวนพนักงานลงเนี่ยนะครับก็ถือว่าตอนนี้ลดจำนวนพนักงานไปเป็นจำนวนมากแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ยังสูงอยู่ดีนะครับก็ต้องเอาใจช่วยการบินไทยกันต่อไปนะครับ